หมอไปดีอ่ะช่วยหน่อย
โอ้โห นานยังเนี่ยลุง
เมื่อกี้นี่ หมอไปดี ใจมากหนู
เป็นไงรถทับขาไหมเอาออกได้ไหมขาข้างเนี้ย เอาออกได้ไหม
ยัง ร้านนี้
แป๊บนึง
ร้านนี้หนู
แป๊บนึงนะ ติดอะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวนะอ่ะ
แต่มาเหี้ยลุงหมอพอดี
เดี๋ยว
หมอมันมาตอนนี้พอดี
มาลุกมาก่อนลุงลุกไหวไหม ผมจับรถไว้เดี๋ยวรถมันจะคว่ำ ลุกได้ไหม รถมันจะไหลอะดิ
ถอยขึ้นไปนู่นได้ไหมล่ะ รถอะ
แป๊บนึง
ที่หาย โอ้โห ไอ้เหี้ยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ผมเอารถขึ้นมาได้แล้ว
ตัวเนี่ยขึ้นไม่ได้อย่าไปเหี้ยเลย ที่
มา จับแขนผม
โอ้โห มากเลย
เป็นไง
ตามหลัง
เดี๋ยว
โอ้โห เหี้ยแล้ววะเนี่ย
อ๋อ
เขาเริ่มไม่ไปได้แล้วไอ้เหี้ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูด
งมมาต่ออีก
หมาก่อนหมาก่อนนั่นไงเห็นไหมบอกกับหมาก่อน
โอ้โห
เอามาเร็ว เมาไหมเนี่ยลุง
เออกินหน่อยหมอหน่อย
โอ้โหถึงว่า เดี๋ยวเห็นไหมเนี่ยลวดเนี่ย รอดรอดก้มรอด โอเคเอา
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากเนาะ
ไหวนะไหวนะเดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ขอบคุณมากเนาะ
โอเคเอาน่ะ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 เห็นไหมล่ะ
โอ้โหขอบคุณมากเนาะ
โอ้ย ไหวไหมเนี่ย
ไปวะวะเดี๋ยวตั้งเรา
น่ะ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 
ตั้งเราอยู่คนนี้
ไปงุ้นก่อนเดินไปงุ้นก่อนเดี๋ยวเซตกไปอีก ไปงุ้นก่อน
ตั้งเรา
นู่นนู่นไปนั่งร่มก่อนเออไปนั่งร่มก่อน ไปนั่งร่มก่อน
ตั้งเราก็หนู
อ่าอ่า นั่งร่มก่อนอ่าพักก่อนใจเย็นใจเย็น นั่งตั้งสติก่อน
ไปไหนครับไปไหนครับ
ไปตกปลาแหละลุง
อ๋อ ใจมากพอใจมาก
อ่าใจเย็นใจเย็น
ใจมาก คือหมอเนี่ยไม่ได้ไหนมันไหนตอนนี้ไหน
อ่า
อืม
นั่งตั้งสติก่อนใจเย็นลุง ดีขาเขอไม่เป็นไรมากนะเนี่ย โหแต่ผมไม่มานี่ลุกไงเนี่ย
ดูไม่ได้เลย ที่หาตัวช่วยอยู่
โหโชคดีมากนะเนี่ยผมมาพอดี
ครับครับครับ ผมครับขอบคุณครับ
<laughs>
ผมมาก
ครับ
ผมมากหนู
ไหวนะลุงนะ
ไหวไหวด้านหลัง ฮัลโหลอ่ะ
โอเค
นี่แหละคือ
สวัสดีครับท่านที่รักการตกปลาทุกท่านครับวันนี้ก็มาที่เดิมครับ คลอง บึงบอระเพ็ดครับวันนี้ก็มีนักตกปลาครับตกหน้าดินกันอยู่ครับ ภายในบึงนะครับ วันนี้ชุดที่ผมนำมาก็เป็น คัน ashino classic เวทหนึ่งสี่นะครับจับคู่กับรอก daiwa revros เบอร์พันนะฮะ ผลงานจะเป็นไงก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ โดนแล้วครับท่านผู้ชม ยังไม่ยอมครับ โอ้ปลากระสูบครับท่านผู้ชม โอ้โหใสสวยครับ โอ้โหเดี๋ยวยังไม่ยอมนิ่งนะ แป๊บนึง นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนนะฮะ ก็ ปลาน่าจะมีหลงมามาตัวเดียวครับเดี๋ยวผมขอปล่อยครับ จบจบทริปแพงนี่ครับไซส์สวยเลย เราขอปล่อยเขาแค่ ไปแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ